เดี๋ยวกลับไป
วันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ.
มาวันนี้เนาะ
2555 ขณะนี้เวลา 12 นาฬิกา วันนี้ อาจารย์กลาก็ พาศิษย์มาปฏิบัติภารกิจ ปักธงธรรมจักรเป็นพุทธบูชานะครับ ที่ที่เรายืนอยู่นี่ก็คือหัวเต่านะครับ ถ้าเกิดเรามองมาจากอาสมทับเบิก เราก็จะเห็นเป็นหัวเต่า ก็เดิน ปีนหน้าผาขึ้นมากันก็ ทุลักทุเลเหน็ดเหนื่อยกันพอสมควร ที่มองเห็นอยู่นี่ก็คือทับเบิกครับ
เพราะถุงใหญ่ต้อง
ทับเบิกอันนี้มองไปนี่ก็จะเห็น
แน่นหนา
มัดค้ำกับต้น
ภูมิทัศน์ของอาสมทับเบิกสวยงามมากทีเดียว
ไม้ค้ำมัน
เดี๋ยวเรา
เมื่อมอง
ต้องหินอย่างเดียวต้อง
มุมมองตานกอย่างนี้ก็
เรามัด
สวยมากมากนะครับ อันนี้มองลงไปนี่ก็เป็นหน้าผาเลย
อ๋อ
หวาดเสียวดี ที่เราเห็นเป็นยอดเขา โดโดตรงโน้นริบๆนั่นก็คือ
เอา
ปีกนกอินทรีนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วเราก็มีภารกิจเดินธุดงค์
ไว้ก่อนเอาตัวใหญ่ก่อน
จากทับเบิกนะครับ เดินกันมา2 วันนะครับ
แบบเรียง
ไปที่
มัดลวด
อาสมผาซ่อนแก้วของเรา
เอามาขึ้นมานะ
นี่ก็ทิวทัศน์รอบๆก็สวยงามทีเดียวนะครับ
ทั้งทีมทั้งถุงเลยเนี่ยอยู่ในนั้นพี่ดอน
หลังจากความเหน็ดเหนื่อยที่เราได้ปีนป่าย มาเราก็มาพบกับทิวทัศน์อันงดงามเป็นรางวัล
ล้มต้นนี้
อันนี้นะครับช่างเอกก็กำลัง
นี่ต้นหน้า
ติดตั้งธงอยู่นะครับ เป็นธงอันใหญ่ ถัดมาก็เป็นสุเทพนะครับ
พอนะ
สุเทพวันนี้ดวงดีมากเลยฮะโดนต่อต่อยไป4 ตัว อันนี้น้องหนุ่มของเรานะครับ
สั่นสู้
<laughs> อันนี้ก็กำลัง ติดธงนะครับธงอันนี้อันใหญ่สุดนี่ พี่กุ้งนะครับ พี่กุ้งจัดหามาให้
หลุมแล้วเอาเรื่องเลย โรงพยาบาลเลย
สามารถมากนะครับ
ถ้าโดนเยอะต้อง
ขับรถไปหาซื้อที่ถนนดินสอไม่มีครับธงไซส์ขนาดนี้
เข้าโรงพยาบาลเลย
แต่พี่กุ้งสามารถจัดหามาได้นะครับ
ถ้าบางทีมัน
อันนี้หลังจากที่เรามองลงไปอันนี้เป็นผลเป็น ลิบๆนั่นสีส้มๆนั่นก็คือ ธงอันแรกนะครับ ที่เราปัก เมื่อตอนสายวันนี้
เจ๊ เจ๊
หากระปิยิงเลย
นะหาทางลงก่อน
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเต็มที่นะครับ เพราะว่าก้อนหินก็กระดกกระดนโดนะครับ มันตั้งของมันอยู่ดีๆ แต่ว่าเราเป็นผู้มาเยี่ยมเยือนของมัน มันก็อาจจะกระดกกระดนโดได้นะครับ ก็กำลังหา มุม
มีหลงนะทีนี้นกอง
อันนี้แล้วก็
ไม่ถึง
มีนพพลนะครับนพพลโดนต่อต่อยตานะครับ
ใช้ความพยายาม4 รอบมันก็จะขึ้นมาได้
โอ้ยถ้าไม่ตั้งใจ
วันนี้เราก็
มัน
มาเป็นผู้บุกรุก
นะครับอาจารย์ตรงที่
เจ้าของสถานที่ก็ต้อนรับด้วยการต่อยเราคนละนิดละหน่อยนะครับพี่ดอนก็โดนนะครับ พี่ดอนก็สามารถขึ้นมาถึงได้ ข้างบนนี้เราจะปักกัน3 อันนะครับ นี่ท่านอาจารย์กำลัง
ผมว่าปักคู่กับต้นไม้นี่เป็นเลยตรงนี้จะ
ดู
มัดคู่
หาจุดนะครับ
อยู่ไหม ไป
พระเอกโดนไป4 ตัวครับ
<laughs> สุเทพโดนไป4 ตัวนะครับ
ยังไม่ถึงเป้าครับ
เป็นการ
ต่อจากนี้ไป
ดูเวทนาครับ
เกี่ยวหัวเต่านี่แหละ
เริ่มวิงเวียนแล้ว
ว่ามันกองกันพักขึ้นไป
อันนี้เราก็ ธงธรรมจักรของเราก็จะได้โบกสะบัด เป็นพุทธบูชา เป็นหมายแห่งการประกาศพระศาสนาของเรานะครับ วิวทิวทัศน์วันนี้ก็อากาศดีมากมองเห็นวิวไกลลิบโลกเลยนะฮะ
เอาเลยเก็บเลยมัดให้แน่นๆเลยทีเดียว เข้าเงื่อนนะ
น่าจะอ้อมถึงด้าน
เหลือน้อยแต่เดี๋ยวเข้าเงื่อนไม่ได้อีกทีเดียว
เมฆก็ สะบัดผิวไหวสวยงามทีเดียว
เป็นลัง
ริบๆโน่นก็
โหดลังอะไรเรียบร้อยเลย
เป็นป่าส้นแก้วนะครับ
ไม่ใช่ลงไปยังลงไม่
อันนี้ก็เป็น
ทีเดียว
ทับเบิกครับทับเบิก
เป็นลัง
ต่อไหมล่ะ
แล้วก็มองเห็นอาสมของเรา
เอาได้ไหม
เป็น
พักเลยใช่ไหม
ภูมิทัศน์ที่แปลกตานะครับไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
อยู่นะ
เป็นชุมชนชาวพุทธ
คืนนี้เลยไหม เอาได้ไหมเนี่ย
อันนี้ก็เป็นทิวเขาทับเบิกนะครับ
เคยเอาไหมไหน
มองไปนี่ก็เห็นหลังเต่านะครับหลังเต่าคงไม่สามารถ
มาโดนต่อยแบบขามกระโดด
เอาธงไปปัก ได้แล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าต่อเจ้าของสถานที่ เจ้าของพื้นที่ตัวจริงห่วงมาก <laughs> ก็คงต้องไว้รอโอกาสต่อไปนะครับ
เอาแม่งเลย
สำหรับหลังต่อก็
ระวังระวังครับระวังเดินระวัง
จะเห็นอยู่บนหน้าผารีบๆโน่นนะครับเป็นตุ้มๆนะครับ เป็นหน้าผา ก็จะมีรังต่ออยู่
เอาเงี้ยงไหน เอาเรียมไหนจะมัดกันตรงไหนอะ
นี่ลองร่องนี้ใช่ไหม
อันนี้
เราดูร่องนี้
ถ้าตั้งอยู่แล้วมันจะขยับไปง่าย
แล้วก็
เอา
เอาให้รังเราลำ
ให้มันเหมาะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
พอมัดดีๆนะทุกคนตรวจสอบด้วยล่างบนน่ะ ถ้าไม่บากแล้วมัน
อึบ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 
บากโอ้ ได้เลยพี่
อันนี้นี่นะครับ
ว่าเจาะดีนะพี่ตรงกลางอีกหน่อยนะ
ธงธรรมจักรของเราโบกสะบัดพลิ้วไหว
ไปเลยนะเอามาหลายคนดีกว่า
หัวท้ายน้องพล
เอาธงมันใหญ่ธงมันใหญ่ธงใหญ่ลงมาเลย
เจาะเลย ไม่เจาะ
สวยงามทีเดียวนะครับ
เอ็นให้ได้ช่วยจับก่อนเลย
ไม้พอมันแห้งลงมัน
พี่ผมว่าเจาะตรงกลางอ่ะพี่เทพเจาะตรงกลางแล้วมัดใส่ตรงกลาง
อือหือ
เชือกมันจะขาดไหมเนาะใช่ใช่ใช่เวลาลมพัดตีมันจะขาดไหม
ขาดเลย เจาะใส่กับเชือกเนี่ย แล้วมันมีเชือกอยู่ข้างในไงมันรัดอยู่กับเชือกไม่ขาดหรอก
เจาะดูด้วยเด้อ
เราก็ต้องเจาะรูเชือกแล้วเนี่ยถ้าเจาะนอกเชือกมาเดี๋ยวมันขาดเลยละ
เจาะในเชือกอย่างนี้ไงในตะเข็บเนี่ย
ไม่ต้องเจาะก็ได้
อันนี้บรรดาช่างของเราก็
เจาะแล้วลมพัดแรงๆมันขาดนะ
ลวดทั้งเส้นอ่ะลวดสอดอยู่ในนั้นอ่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ขาด
อยู่แล้ว
อ๋อ มัน
มันบางเลยเนี่ยพอไปสักปีไม่ถึงปีเดี๋ยวก็ขาดโดนแดดบ่อยๆอ่ะ
ลมตีไปตีมาขาดตามรอยเจาะ
นี่มันกัดอยู่กับเชือกนี่ไงมันไม่ได้เกาะอยู่กับธง
พอกัดเชือกมันก็ลามมันค่อยลามไปถึงนู่นมันจนขาดหมดอ่ะ
นี่มันก็มีลวดอยู่ข้างในทั้งสองเส้นแล้วทีนี้มีเชือกเส้นนึงอยู่
กลัวมัน
ไม่มันต้องรัดอย่างตรงที่นพพลบอกนั่นแหละ
รัดอย่างนี้
เพราะว่าแรงมันจะแรงมากกระทงมันใหญ่อ่ะ
แล้วพอมันยึดช่วยกันนี่มันจะไม่ค่อยสะบัด
เออ
นี่มันสะบัดมันจะออก
เจาะไปเออมีลวดเยอะอยู่นะ
จอเลยจอเลยไม่เป็นไร
แล้วก็เอาลวดหลายๆทบหน่อยแล้วก็มัดเลย
เออไม่ต้องเจาะไอ้นั้นก็ได้ไม่ต้องเจาะไอ้ไม้ก็ได้
เจาะแต่ละมัดอบเลยเนี่ยเลย
เออมัดไว้
เอาลวดนะแทงเอา
เจาะใต้ตะเข็บเนี่ยมันก็จะมีเส้นช่วงเยอะใช่ไหม
มือไม่มีแรงแล้ว
กลัวมันจะขาดเลยเราใช้ไปนานๆแล้ว
ไม่เป็นไร
มันก็จะช่วย ลดแรง
หนุ่มกลัวต้องเอาขึ้นมาติดใหม่นะ <laughs> กลัวขาดหรือกลัวขึ้นมาติดใหม่
อันนี้จะปักตรงไหน
เดี๋ยววิวดีทัศน์จะไปฟังๆก่อนนะครับ
เอาคนลน ยิงเก็บภาพ ของขึ้นมาให้กัน
อ่า